มาแล้วครับ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว วันนี้น่าจะจบงานนะครับวันนี้ ทุ่งนาหนองช้าง นาของเสี่ยตังนะครับรถกับข้าว มาช่วยกัน แปลงนาแกสวยมากเลย พื้นที่ได้กันหมด ทำเป็นแปลงใหญ่น่าจะดี นี่รถของเสี่ยตัง